มาทำสลัดผลไม้แช่เย็น 5 ชนิด 5 สี แล้วก็ทานคู่กับสลัดครีมค่ะ ผลไม้ที่ได้มาก็ไปเลือกซื้อจากที่ตลาดสดค่ะ หน้านี้เป็นหน้ามะม่วง เราก็เลือกมาเป็นสายพันธุ์น้ำดอกไม้ สีจะทองอร่ามเลย รสชาติจะหวานฉ่ำ ขนาดที่เลือกมาก็พอๆกัน เลือกมา 2 กิโลก็จะได้ประมาณ 7-8 ผลค่ะ ผลไม้ต่อไปที่เลือกมานะคะ ก็จะเป็นแก้วมังกร เป็นเนื้อสีขาว ผลไม้เนื้อฉ่ำแต่ไม่หวานมาก และในส่วนของแอปเปิลนะคะ จะเป็นแอปเปิลสายพันธุ์ฟูจิ เนื้อของแอปเปิลก็จะเหมาะมากสำหรับมาทำสลัด เนื้อจะละเอียด ไม่เละ ผลไม้ต่อไปเป็นกล้วยหอมทองนะคะ กลิ่นจะหอมเป็นพิเศษ เนื้อนิ่มสุกพอดี และอย่างสุดท้ายที่เรามาทำสลัดเป็นองุ่นแดงนอกจากเปรู เป็นองุ่นแดงที่มีเม็ด องุ่นก็เนื้อแน่นดี มีรสชาติหวาน ผลไม้ทุกชนิดเราก็ล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย ปอกผลไม้สามารถปอกไปตามความชอบ หั่นผลไม้ก็สามารถหั่นไปตามขนาดที่ทานได้เลยค่ะ บางผลไม้จะมีความฉ่ำ พอหั่นชิ้นใหญ่ก็น่าทาน ส่วนผลไม้ก็ปรับเปลี่ยนไปตามความชอบ เวลาซื้อผลไม้ตามฤดูกาลก็จะได้เยอะ ทานหลากหลายก็ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ ตัดส่วนของด้านข้างของแก้วมังกรออกแต่เราก็ทานนะคะ อันนี้เราก็นำมาทานหมดทั้งหมดเลย วันนี้หั่นแก้วมังกรเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมพอดีคำค่ะ ผลแก้วมังกรวันนี้เนื้อหวานเลยค่ะ นี่ก็นำแก้วมังกรมาหั่นเต็มลูกนะคะ แต่ว่าเวลาไปทำสลัดเราก็จะใช้เศษ1/3เท่านั้นเองค่ะ มะม่วงพันน้ำดอกไม้ก็ผิวสวย ปอกเปลือกได้ง่าย ผลไม้ส่วนใหญ่เอาไปแช่เย็นแล้วก็จะอร่อย ทานแล้วรู้สึกสดชื่น มะม่วงเราผ่าครึ่ง แล้วก็หั่นมาเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ หน้ามะม่วงแบบนี้ทานคู่กับข้าวเหนียวมะม่วง ก็อร่อยมากเลยนะคะ แอปเปิลเป็นผลไม้ที่เหมาะมากสำหรับมาทำสลัด เพราะว่าเนื้อของแอปเปิลมีความละเอียด พอเราหั่นครึ่งมาแบบนี้ก็จะผิวสวยเลย ลอกปอกเปลือกแอปเปิลหั่นมาเป็น4ส่วน แล้วก็เราก็มาหั่นพอดีคำค่ะ และในส่วนขององุ่นแดง เราก็ต้องมาล้างทำความสะอาด แล้วก็ปอกเม็ดออก องุ่นที่รสชาติไม่หวานมาก เนื้อแน่นพอเรามาทานคู่กับผลไม้ที่หวาน ก็เข้ากันได้ดี เมนูสลัดก็เป็นเมนูที่ได้รวบรวมผลไม้มาทานในชามเดียวกัน ผลไม้ทั้งแก้วมังกร องุ่นแดง แอปเปิ้ล มะม่วง แล้วก็กล้วยหอมทอง พอเราหั่นผลไม้ใส่กล่องก็สะดวกดีค่ะ เพราะว่าเราจะแบ่งทานเป็นผลไม้สด หรือว่ามาทำแบบสลัดแบบนี้ก็ชอบค่ะ วันนี้เราใช้เป็นสลัดครีม จริงๆสลัดเอามาทำทานคู่กับโยเกิร์ตก็อร่อยค่ะ เราใช้สลัดครีมไม่มาก เพราะว่าจะได้รสชาติความหวานของผลไม้เต็มๆเลยค่ะ เราชอบและสนใจทำเมนูมากมาย ทั้งอาหาร เครื่องดื่ม อาหารว่างและของทานเล่น อย่างเมนูนี้ก็เป็นแบบง่ายๆ อิ่มท้องอร่อย แล้วก็ได้สุขภาพที่ดี ผลไม้ก็สามารถปรับเปลี่ยนไปตามฤดูกาล แล้วตามความชอบได้เลยนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับสลัดผลไม้ ไว้พบกันเมนูถัดไป